ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยมีจุดมุ่งหมายอยู่ประการหนึ่ง นั่นก็คือมีความประสงค์ให้พี่น้องมุสลิมได้มีการออมทรัพย์เพื่อที่จะได้ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบพิธีฮัจญ์จึงได้มีการโครงการบัญชีฮัจญ์และอุมเราะห์ขึ้นอย่างที่พวกเราได้ทราบ และขอเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่าการจับฉลากบัญชีฮัจญ์และอุมเราะห์นี้ ธนาคารไม่ได้ไปเอาเงินฝากของท่าน หรือผลกำไรที่ได้รับการปันหรือได้รับส่วนแบ่งจากการนำเงินของท่านไปลงทุนในหลักมุฎอเราะบะห์ เอามาใช้ในการจับฉลากแต่อย่างใดทั้งสิ้น เงินที่ทางธนาคารนำมาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์นั้น เป็นเงินของธนาคารเอง เป็นเงินที่ได้จากผลประกอบการของธนาคาร ไม่เกี่ยวกับเงินที่ท่านได้มาฝาก และผลประโยชน์หรือผลตอบแทนที่ท่านได้รับใดๆทั้งสิ้น และบัญชีที่จะนำมาในการจับฉลากนี้เป็นบัญชีประเภทที่เรียกว่ามุฎอเราะบะห์ นะครับ บัญชีเพื่อการลงทุน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านนำเงินมาฝากไว้กับธนาคารอิสลาม ก็เท่ากับท่านได้มาร่วมลงทุนกับธนาคาร ธนาคารนำเงินของท่าน ไปลงทุน และมีการตกลงกันตั้งแต่ต้น เมื่อท่านนำเงินเข้ามาฝาก ว่าจะแบ่งผลกำไรกัน ในสัดส่วนเท่าใด เมื่อได้รับผลกำไรมาธนาคารก็จะแบ่งผลกำไรตามสัดส่วนที่ได้มีการตกลงกันเอาไว้ และการจับฉลากนั้นในอิสลามถือว่า เป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้ ไม่ใช่เป็นการเสี่ยงทายหรือเสี่ยงโชค แต่เพื่อให้ผู้ที่สมควรได้รับสิทธิ์เขาได้รับสิทธิ์นั้น เพื่อให้ผู้ที่ได้ออมทรัพย์ด้วยหลักมุฎอเราะบะห์นี้ มีโอกาส เดินทางไปได้เร็วขึ้น ถึงแม้ว่าเงินที่ตนเอง ฝากเอาไว้ จะยังไม่ครบจำนวนเพียงพอที่จะเดินทางไปได้ แต่ธนาคารไม่สามารถที่จะให้ได้กับทุกคน ก็จึงได้ จับฉลากใช้วิธีการจับฉลากที่เรียกว่าอัลกุรอานไม่ได้เป็นเรื่องของการเสี่ยงทาย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการพนันขันต่อแต่อย่างใด